รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนั้นไว้แล้วทำไมไม่มาฉันก็ห่วงและเป็นห่วงตัวเธอให้ฉันเกิดฉันเออคอยหานัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดไว้ทำไมไม่มา ฉันก็ห่วงและเป็นห่วงตัวเธอให้ฉันเธอฉันเออคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่ไกล
มาไทยไทยเมืองใดก็ตามยาก็คนเดียวกัน อยากจะมีเมียไว้
วันเวลาไม่เคยคอยใคร
ไม่ใจมากกลุ่มเลยผู้หญิงครับ เอามาฟันนี่ฟันนี่ เลย อันนี้อ่ะ
ซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดสมไป คนโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานจะรับไว้ให้ร่วมการงาน
โอ้โห ลุกนั่ง
ห้าครั้ง ปฏิบัติ
อ่า เอาต้ม ลูกเสือ ลูกเสือ หิวข้าวยังครับ หิวยังครับ หิวแล้วเฮดังๆครับลูกเสือ ลูกเสือ อ่าครับเดี๋ยวครูจะตักข้าวนะครับเดี๋ยวกลับข้าวเดี๋ยวให้ไปแบ่งกันเองนะครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
แล้วคนที่ไม่มี ถ้วยนะครับ บอกครูนะครับเดี๋ยวครูจะตักให้เพื่อน
หาทุยาม อีที่ความ
จากอีที่ความ
ไปขอเป็นคำ
ไปขอเป็นคำ
โจโคยำ
โจโคยำ
ระบานาน้ำ
ระบานาน้
สาบารัน
สาบารัน
เดตารารัม
ตารา
อร่อยไหม
ครับลูกเสือครับถ้าข้าวไม่พอครับในหม้อมันยังมีข้าวเหลืออยู่นะครับ นะครับ
ลูกคาดมีกี่คนครับ
มีสิบคน
สิบคนผู้ชายกี่คนครับ
ผู้ชายสามคนครับ
เอาไปเอาไปกี่คนครับกี่คน
สี่คนครับ
อ่าผู้หญิงกี่คนครับ อ่าเดี๋ยวครูให้แนะนำตัวทีละคนก่อนครับแล้วก็ร้องเพลงประจำหมู่นะครับอ้าว
ชื่ออะไรครับอยู่หมู่อะไร
ชื่อนายครับนามสกุลตัวเชยครับ อยู่หมู่ ลูกค้าครับ
อ้าวประมือนะครับ อ้าวเจ๊
สวัสดีค่ะไม่ใช่ชื่อ สวัสดีค่ะไม่ใช่ชื่อ
อ้าวอ้าวเอาแล้ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อบุ๊คค่ะอยู่หมู่ไข่ลูกเคยค่ะ
อ่าไข่ลูกเขยมีเพลงประจำหมู่ไหมครับ อ่าเพลงประจำหมู่ ร้องเลยสามสี่ อ่าปรบมือนะครับ อ่าเพลงนี้
ผมชื่อเด็กชาย สาดาครับนามสกุลบูชาครับ
หมู่อะไรครับ
มูราเคือง
กินเยอะๆกิน เยอะๆเลยแต่ให้เหลือถึงข้างหน้า อ้าวหมู่นี้ เอาตรงไหนเสร็จก่อนครับเป็นอะไรครับ อะไรเสร็จ
เพื่อรักกันให้นานเธอเลยเอ้ยโอ้ละนายนายเอ้ย ยิ้ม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 มาในตาหวานชื่นยิ้มนินชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอสดชื่นอุราอย่ามัวรอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย
เฮ้ย งู อะไรก็กู อ่า หยุดสั่งหยุดอ่ะ เอาสั่งต่อ หมดเข้าตรง ตรงไหมน่ะ
ไม่เอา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 
เอาไหมอ่ายังไงยังไงได้ไหม
ก็ดีด้วยลูกน้องทำเสร็จยัง สั่งไหม
เอาไปเอาไป
อ่าอ่า สองคนได้ไหมสองคนได้ไหม โอ้ตัวใหญ่ไปไหม
ผู้ชายไม่ช่วยผู้ชายไม่ช่วยผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายไม่ช่วยนะครับผู้ชายไม่ช่วยนะครับ ผู้ชายไม่ช่วยนะครับ อ้าว ช้านะครับช้านะครับ
มาสนุกกับฉันเราลูกเสือเชื้อชาติไทย แผ่นดินที่นี้ ทั้งกลางเหนือใต้อีสานสามัคคีเราอยู่รวมกันไม่มีเสือ ช่างโชคดีวันนี้มาพบเธอช่างโชคดีวันนี้มาพบเธอฉันดีใจจริงเนอมาพบเธอสมใจ เธอนั้นอยู่สบาย หรือไร ฉันนั้นอยู่สบายกายและใจมาร้องเพลงเพลินกันไปให้ฤทัยเบิกบานโยกตัวไป ให้พร้อมเพรียงโยกตัวไป
ยี่สิบครั้ง ปฏิบัติ
หนึ่ง สองสามสี่
วิดพื้น
วิดพื้น
สิบครั้ง
สิบครั้ง
ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ อ๋ออ๋อ ครับครับ
เธอนั้นอยู่สบายดีหรือไร ฉันนั้นอยู่สบายกายและใจมาร้องเพลงเพลินกันไปให้ฤทัย
เพื่อไม่ให้พิษงูมันแล่นขึ้น หาหัวใจใช่ไหมงั้นเพื่อนก็จะตายหรือซิโจ๊ก เสร็จแล้วเพื่อนจับไว้ค่ะ นั่นถ้าพอจับไว้ค่ะเออ ดังๆออกทีวีโอ๊ยโอ๊ยเร็วโอ๊ย เอาขาจะนอนเร็วเพื่อนจะตายแล้ว เอามาแล้วขันเรียบร้อยแล้วเออเอาเร็วทำเป้
จับ
ออกมาทำเป้เร็ว
ที่เดี๋ยวทำเป้อ่า
โอ๊ยนี่ ยังไม่เสร็จเลยโอ๊ย
เราเลยยากเลยนะป่าไม่ดีละ
โอ๊ย
ได้เหรอยากเหรอ เล่นไป
อ่าอ่า
เร็วทำไง
ทำได้ไหมทำได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วเร็วโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย แต่ดิโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่มันเสียงไงวะ
อุ้มเนาะ อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปหน่อยเพื่อนจะไม่ได้
ไม่ได้
สูงอากาศจะไม่ได้แล้วอุ้มไปหน่อย
ใกล้ตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยเสียง
เบาหน่อย แล้วก็หามไปส่งโรงพยาบาล
ไป เอาไปโรงพยาบาลเลยไม่ใช่อย่างนี้ เออเอาอย่างนี้ให้เพื่อนหายใจได้หน่อยเออไปลงไปเลย แต่ที่จริงที่จริง วางลงก่อน เธอต้องหันหัวอย่างนี้ใช่ไหมหันอย่างนี้เออจบเออจะได้เดินสะดวกหน่อยไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลย มาถึงแล้ว
ก็ไข่เอาไว้ที่แก้มปอปลาเอาไว้ที่ปาก ต่อเต่า เอาไว้ที่ตา เอาหมอมาไว้ที่จมูก
สิบครั้ง สิบครั้ง ปฏิบัติ ทำอะไรคะ
ร่วมเฮฮา เมื่อเรามาเจอกัน ร่วมเฮฮา เมื่อเรามาเจอกันไม่รู้เป็นอย่างไรไม่รู้เป็นอย่างไร ไม่รู้เป็นอย่างไร
เอาเร็วไป เร็วเร็ว จ้าจ้า
ทรงตัวเปียงทรงตัวเปียกให้เสื้อตัวเปียงเสื้อตัวเปียงเสื้อตัวเปียกแมงตับ
หน้าหน่อยเร็วๆออกมาหน้าหน่อยเร็วเร็วเร็ว
แมงอีหุ่มแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มใต้ต้นบังเกียมต้นบักเก็บต้นบักเกียบฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในหน้าทุ่งหงหน้าทุ่งหงหน้าทุ่งหงให้ส่งตูเปียงส่งตูเปียงส่งตูเปียกให้เสื้ อตูเปียงเสือตูเปียงเสือตูเปียงแมงตับเต่า ออกลูกต่างหลัง มันเป็นแมงอาญาง โอ้แมงอีหมแมงอีหมแมงอีหมใต้ต้นบังเกียมต้นบักเกียมต้นบักเกียม
นั่นนั่นแบบไม่
ครูปออ้วน ตะโกนด้วยครูปอสุดหล่อ
ทุกปติละ
โอ้ไม่ได้ยิน
ทุกปติละ ทุกปติละ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ครูปอสุดหล่อ
ไปไป ช้าช้าเราเล่นช้าช้า ได้ อ่ะคุณยศเร็วเร็วเร็วคุณการนั่นดึงเชือกขึ้นมาครับดึงเชือกขึ้นมาครับโอ้โหนั่นแหละครับถูกต้อง
ลาลาลาต้องการ
เชือกขึ้นมา
ใจร้ายใจดำแล้วเนี่ย
ของจริงเลยนักเรียน
ครูปออ้วนใจร้าย
นั่ง นั่ง ไหนครูขอดูหน้าหน่อยใครเป็นแก๊งหน้าขาว แก๊งหน้าขาวเจอกันหน่อย อ่ะไหนหมูเอาลูกอมมาแจกลูกหมูคนละหนึ่งลูก
มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เนี่ย
ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดชมไป คนโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานจะรับไว้ให้ร่วมการงาน ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดชมไป คนโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานจะรับไว้ให้ร่วมการงาน ความเกรงใจเป็นสมบัติ ของผู้ดี ลองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นใช้ไร้คุณธรรมประจำตน ความเกรงใจเป็นสมบัติ
ธงชาติหมดแถว ตรง
ลุกนั่ง สิบครั้ง ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ม็อบ ลุกขึ้นช้า เป็นครูพจน์นะครับ
จะบอกกิ้งมันบอกเลยว่าขาวกิ้งเลยกิ้งเลย
กิ้งเลยกิ้งไปหาครูพจน์ก่อน
กิ้งกิ้งครับครับโอ้กิ้งครับให้กิ้ง กิ้งกิ้งไป เออกิ้งไปเอาเลยกิ้งเลยเลยคุณกิ้งกิ้งไป
พวกเรามา มาอยู่ค่ายพักแรมเราร้องเรารำยามมาพักแรมสบายคล้ายคืนเดือนแจ่มพักแรมสุขสันต์อุรา พักแรมสุขสันต์อุรา วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา เมื่อพวกเรามา มาอยู่ค่ายพักแรมเราร้องเรารำยาม
เรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ ทุกนาม อันความกลม เกลียวกัน
ใจ ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเต็มสมได้ด้วยสามัคคี ใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะครับปีหน้ามาใหม่เนาะลูกเสือนะคะ ปีหน้ามาเยอะนะครับ อ่ามือซ้าย แรกคุณจะมาใหม่นะ อ่าขอบคุณมากครับ มือซ้ายมือซ้าย อ่า จับมือจับมือจับมือเออ เนาะเนาะมือกันเนาะ มือกันมือกัน มือกันมือซ้ายนะครับ จับมือซ้ายนะครับ จับด้วยผู้ชายจับด้วย เอามาเลย ครับ จับเลยนะ อ่า ครับ
ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไปใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้ากันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้ากันคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกข์โรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไป ขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไปใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้ากันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้า